อย่าเพิ่งหลับ อย่าเพิ่งไปไหนมาฟังกันก่อน เดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆค่ะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ ตอนนี้มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เอาเป็นว่านึกว่าฟังนิทานกันละครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ คราวก่อนเราคุยกันไปแล้วตั้งแต่ยุคหิน ยุคสำริด แล้วก็ยุคเหล็ก เรื่อยมาจนถึงโรมัน ทีนี้วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของยุคแองโกลแซกซัน เรื่อยไปจนถึงชัยชนะของนอร์แมนในปี หนึ่งพันหกสิบหก ค่ะ คือหลังจากที่โรมครอบครองอังกฤษได้ สี่ร้อย ปี ทีนี้จักรวรรดิโรมันก็ออกจากอังกฤษในคริสตกาลที่ สี่ร้อยสิบ ค่ะ คือว่า สี่ศตวรรษฉันอยู่กับเธอคือเหนียวแน่นมากเนาะ สาเหตุที่ออกไปก็เพราะว่าต้องการที่จะปกป้องส่วนอื่นๆของอาณาจักรโรมันเองค่ะ และหลังจากนั้นโรมันก็ไม่เคยที่จะกลับมาอังกฤษอีกเลยนะคะ นั่นก็เพราะพอกลับไปแล้วก็พ่ายแพ้ และอาณาจักรโรมันก็ล่มสลายไปค่ะ เรื่องเขาจบ เรื่องเรายังไม่จบ ยังมีต่อ เมื่อโรมันออกไปแล้ว อังกฤษก็ไม่วายไม่เว้นถูกรุกราน โดยชนเผ่าจากยุโรปตอนเหนือ ซึ่งเป็นชนเผ่าเยอรมันกลุ่มหนึ่ง ได้แก่ แองโกลและเซ็กซัน รวมถึงชนเผ่าอื่นๆ เช่น จูส และแฟรงค์ เข้ามาตั้งถิ่นฐานในอังกฤษ หลังจากที่จักรวรรดิโรมันถอนตัวออกไปค่ะ ภาษาแองโกลแซกซันก็คือภาษาอังกฤษเก่า เป็นพื้นฐานของภาษาอังกฤษที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ วัฒนธรรมในยุคนี้เน้นการเล่าเรื่องและบทกวีค่ะ และเรื่องที่จะไม่พูดไม่ได้ในยุคแองโกลแซกซันก็คือ เรื่องของสุสานเรือซัตตันฮูค่ะ ซึ่งเป็นสุสานที่สำคัญและโด่งดังที่สุดในอังกฤษ มีการค้นพบสุสานเรือที่ซัตตันฮูในเขตซัฟโฟล์กประเทศอังกฤษ สุสานนี้เชื่อว่าเป็นของกษัตริย์ หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลสำคัญในยุคแองโกลแซกซันค่ะ ราวศตวรรษที่เจ็ด โดยเรือขนาดใหญ่ถูกใช้เป็นโลงศพ ฝังทรัพย์สมบัติมากมายนะคะสุสานนี้ใช้เรือขนาดยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตร เป็นที่ฝังศพ เชื่อว่าเป็นการแสดงถึงสถานะของผู้ตาย และความเชื่อหลังความตายค่ะ ซึ่งเรือเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางไปยังโลกหน้านั่นเองค่ะ ส่วนทางตะวันตกของอังกฤษ รวมทั้งเวลส์และก็สกอตแลนด์ เป็นพื้นที่ที่เป็นอิสระไม่ถูกควบคุมโดยพวกแองโกลแซกซันค่ะ ตอนที่ชาวแองโกลแซกซันเข้ามาที่ประเทศอังกฤษใหม่ๆก็ไม่ได้เป็นชาวคริสเตียนนะคะ ช่วงแรกๆ ชาวแองโกลแซกซันนับถือศาสนานอกรีตแบบดั้งเดิม แต่ต่อมาเมื่อศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแพร่ในอังกฤษ คนส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ตอนนั้นผู้สอนศาสนาเข้ามาจากไอร์แลนด์ค่ะ เผยแพร่ศาสนาในทิศเหนือ แล้วก็ผู้ที่มีชื่อเสียงที่สุด จำชื่อนี้ให้แม่นนะคะ นั่นก็คือเซนต์แพทริกค่ะ เซนต์แพทริกเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของไอร์แลนด์ เป็นผู้ก่อตั้งโบสถ์บนเกาะไอโอนา ตรงชายฝั่งพื้นที่ที่ตอนนี้คือสกอตแลนด์ แล้วอีกคนที่จะต้องจำชื่อก็คือ เซนต์ออกัสตินค่ะ เป็นผู้นำนักสอนศาสนาจากกรุงโรม คือถึงแม้ว่าโรมันจะออกจากอังกฤษไปแล้ว แต่ว่าเซนต์ออกัสตินที่มาจากโรม ถือว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อชาวอังกฤษมากๆเลยนะคะ เซนต์ออกัสตินเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ทางตอนใต้ แล้วก็กลายเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกแห่งแคนเทอร์เบอรีค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงแองโกลและเซ็กซันใช่ไหมคะ ตัวละครต่อไปก็คือไวกิ้งค่ะ หรือว่า The Viking The Viking คืออะไร คนกลุ่มนี้เนี่ยมาจากเดนมาร์กแล้วก็นอร์เวย์ค่ะ เข้ามาถึงอังกฤษในคริสตศักราช เจ็ดแปดเก้า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เลขสวยจำง่ายเลยนะคะ เข้ามาเพื่อโจมตีเมืองแถบชายฝั่ง แล้วก็ยึดสินค้าแล้วก็ทาสไปค่ะ หลังจากนั้นพอยึดได้แล้วก็จัดตั้งชุมชนของตัวเอง ทางฝั่งตะวันออกของอังกฤษแล้วก็สกอตแลนด์ ต้องบอกเลยว่านอร์เวย์แล้วก็เดนมาร์กเป็นประเทศที่สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นประเทศที่เป็นภูเขา สมัยก่อนพืชพันธุ์ก็ไม่ได้ออกเยอะอาหารไม่เยอะเหมือนที่อังกฤษค่ะ ก็เลยเดินทางมาด้วยเรือย้ายมาที่อังกฤษ เพราะว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่า อาณาจักรแองโกลแซกซันในอังกฤษได้ผนวกเข้าภายใต้อำนาจของกษัตริย์อัลเฟรด เดอะเกรท สามารถที่จะเอาชนะพวกไวกิ้งนี้ไปได้นะคะ แต่พวกรุกรานชาวไวกิ้งจำนวนมากก็ยังคงอยู่ในอังกฤษค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตะวันออกแล้วก็เหนือของอังกฤษ ในบริเวณที่เรียกว่าเดนลอว์ ชาวไวกิ้งที่ตั้งรกรากรวมตัวกันเข้ากับชุมชนท้องถิ่น แล้วก็บางส่วนเปลี่ยนเป็นชาวคริสเตียน คือก็เข้ามาแล้วเพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า ถึงแม้จะพ่ายแพ้ก็ตีเนียน <laughs> อยู่ต่อไปนะคะ ก็กลมกลืนค่ะ เป็นประชาชนชาวอังกฤษ กษัตริย์แองโกลแซกซันก็ยังคงปกครองพื้นที่ปัจจุบันนี้เรียกว่าอังกฤษ ยกเว้นเพียงระยะเวลาสั้นๆค่ะ ตอนที่มีกษัตริย์เดนมาร์กที่มีชื่อว่ากษัตริย์คนูต กษัตริย์คนูตมหาราชปกครองอังกฤษตั้งแต่ปี หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันสามสิบห้า รวมระยะเวลา สิบเก้า ปี จนพระองค์สิ้นพระชนม์นะคะ ในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ยังเป็นกษัตริย์แห่งเดนมาร์ก นอร์เวย์ แล้วก็ควบคุมบางส่วนของสวีเดนด้วย ซึ่งก็ทำให้พระองค์เป็นผู้นำของจักรวรรดิแห่งท้องทะเล ได้ฉายาว่า North Sea Empire ที่ทรงอิทธิพลในยุคนั้นค่ะ ที่จะ mention อีกเรื่องหนึ่งก็คือทางทิศเหนือของประเทศอังกฤษในเวลานั้น ประชาชนถูกขู่ว่าอาจจะถูกโจมตีจากพวกไวกิ้ง คือคนเราเวลากลัวก็ต้องหาที่พึ่งใช่ไหมคะทุกคน ทีนี้คนก็ไปพึ่งคนคนหนึ่งกษัตริย์พระองค์นี้นะคะ มีชื่อว่าแคนิตแม็กเอลพิน แล้วก็เริ่มใช้คำว่าสกอตแลนด์เพื่ออธิบายประเทศดังกล่าวค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ เรื่องสุดท้ายที่จะมาเมาส์ในวันนี้ก็คือ ชัยชนะของพวกนอร์แมน พวกนอร์แมนนี่มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ปีนี้ต้องจำให้ดีเลย หนึ่งพันหกสิบหก ก็มีการรุกรานนำโดยวิลเลียม ซึ่งเป็นดุกแห่งนอร์แมนมันดี ปัจจุบันก็คือฝรั่งเศสตอนเหนือนะคะ วิลเลียมได้เอาชนะแฮโรลด์ซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวแซกซันของอังกฤษ ในสงครามที่มีชื่อว่า Battle of Hastings ตอนที่มีสงคราม แฮโรลด์ถูกประหารในสงครามนะคะ วิลเลียมก็เลยกลายเป็นกษัตริย์ของอังกฤษ แล้วก็ชื่อวิลเลียม the Conqueror ก็เป็นฉายาของพระองค์ค่ะ สงครามถูกระลึกเป็นผลงานผ้าปักที่มีชื่อว่า Bayeux Tapestry ซึ่งก็ยังมีให้เห็นได้ในประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ชัยชนะของนอร์แมน <laughs> หรือว่า Norman Conquest นะคะ เป็นกองทัพต่างชาติบุกโจมอังกฤษประสบความสำเร็จเป็นครั้งสุดท้าย ก็หมายถึงว่าเป็นชาวต่างชาติที่บุกโจมตีอังกฤษสำเร็จเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมากมายในโครงสร้างของรัฐบาล แล้วก็โครงสร้างทางสังคมในอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสแบบนอร์แมนเป็นภาษาของชนชั้นปกครอง ชนชั้นใหม่ จะพูดยังไงดีล่ะทุกคน เชื้อพระวงศ์หรือว่าคนชั้นสูงในอังกฤษ พูดง่ายๆก็คือเชื้อสายของชาวฝรั่งเศสค่ะ ชาวนอร์แมนมีอิทธิพลต่อการพัฒนาภาษาอังกฤษที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะคะ ช่วงแรกๆชาวนอร์แมนสามารถควบคุมเวลได้ค่ะ แต่ว่าเวลก็ค่อยๆชนะแล้วก็ได้อาณาเขตของตัวเองคืนกลับไป ส่วนชาวสกอตแลนด์และชาวนอร์แมนก็ต่อสู้ตามชายแดนระหว่างอังกฤษและก็สกอตแลนด์ค่ะ ชาวนอร์แมนสามารถยึดที่ดินบางส่วนบริเวณชายแดนได้ แต่ว่าไม่ได้รุกรานเข้าไปสู่ตัวเมืองของสกอตแลนด์นะคะ ทีนี้พอล่าอาณานิคมได้เยอะๆแล้วเนี่ย วิลเลียมก็อยากจะให้มีความชัดเจน แล้วก็อยากจะให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีดินแดนอะไรบ้างนะคะ ก็เลยส่งคนของเขาไปทั่วอังกฤษค่ะ เพื่อที่จะจัดทำรายชื่อแล้วก็เมืองรวมถึงหมู่บ้านทั้งหมด แล้วก็รายละเอียดที่คนอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแล้วแล้วก็สัตว์ที่เป็นของคนเหล่านั้น บันทึกนี้เรียกว่า Domesday Book ซึ่งยังคงมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ที่จะแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมในอังกฤษ หลังจากที่เกิด Norman Conquest นั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์อันยาวนาน และรุ่งโรจน์ ซึ่งหม่อมก็ได้แบ่งเป็นสาม part นะคะ part แรกเราก็พูดคุยกันเรื่องยุคดึกดำบรรพ์ก็มีทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือพวกยุคหิน ยุคสำริดและยุคเหล็ก แต่ว่ามันมีจุดเด่นที่สำคัญสำหรับยุคเหล่านี้ในประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ part ที่สองเราก็พูดถึงเรื่องของโรมันไป เป็นยังไงล่ะคะ เหมือนฟังนิทานก่อนนอนแบบฉบับผู้ใหญ่อีกหนึ่งฉบับเลยใช่ไหมคะ ฟังกันเพลินๆค่ะ ประวัติศาสตร์ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยสำหรับประเทศอังกฤษ โดยส่วนตัวคิดว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่ก็จะรู้เรื่องนี้นะคะ แล้วมันก็ออกข้อสอบ Life in ยู เค ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจเรื่องตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำให้เราตอบคำถามได้ง่ายมากขึ้น หม่อมก็พยายามเล่าให้มันเหมือนนิทานแล้วก็สนุกสนุกนะคะ จะได้ไม่รู้สึกเครียดแล้วก็ซีเรียสจนเกินไป เอาเป็นว่าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม subscribe กันไว้ด้วยนะคะ มีคำถามอะไรก็เขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอกันได้เลย ก็ขอให้ทุกคนที่กำลังเตรียมตัวในการสอบ โชคดีในการสอบนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย